จะอะไรเห็ดไข่
นั่นเด็กข้างหลัง
นี่บ่
จับกล้องแข็งๆ มันยังบ่นั่น
เห็ดไข่ โอ้ย มีหนอนด้วยนะ หนอน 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 หนอน
อ๋อ มาเก็บอีกดอกนึง
เห็ดไข่ จุ๊บ
อยู่ตรงนี้อีกดอกนึง
ขาวๆ
ใส่กระตาเจ้า
หอมๆ
โอ้ย มันจะดอกน้อย
ใช่ล่ะ
นี่ดอกนี่ นี่ดอกน้อย
หมูดอกน้อย
โอ้ย
จะดอก
หยุดก็คือบ่เอาล่ะ
จะดอกน้อย
ดอกน้อยบ่เอา เอาอีกดอกนึง พุ่นอยู่ทางหลังเจ้าพุ่นน่ะ
ใช่เหรอ อ๋อ เห็นบ่
จะจับนะ มันสั่น
จะดอกน้อยๆ ว้าย หลุด
คนมาหา ใส่เจ้า เอากระตาเจ้าไปใส่
พุ่นเด้อ นี่เห็ดไตเบีย กินบ่ได้เด้อ เห็ดอะไรอ่ะ
นี่
โอ้ย เห็ดปวก
อีหยังบ่ฮู้ เห็ดปวกดอกเดียวบ่ มันมีสองดอก ดอกนี้มันหักแล้ว ดอกนี้มันหักแล้วนะ
เดี๋ยวเอาออกมา เก็บมา เอามีดเก็บมา
ไม่เนาะ ตาดพ่อกับบ่พ่อเป็นหมู่คือเขา
ปึ๊บ
คือนี่หน่อยแท้วะ เขาเอิ้นเห็ดปวกอีหยัง
ดอกเดียว มีสองดอกพี่น้อง
ขามันนี่ อุ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย เขาเรียกเห็ดปวกอีหยังวะ
เดี๋ยวเอาไหม เอาไหม เสื้อละเห็ด
นี่
เสื้อละ
นี่ไง นี่
โอ้ เห็ดไข่
ถืออย่างนี้กล้องมันสั่น โอ้ยเนาะ บ่ได้เห็นรอยเป็นหมู่เป็นน้ำเป็นตอน คนหลายคือเห็ดเนี่ย นั่นไง โอ้ย
อุ้ย อุ้ย ปิ้ง อันเสียบไม้ปิ้งเนาะ
โอ้ย คืนก็บ่เอามา ก็บ่ล้าง มันเฒ่าถิ่มของข่อย เฮ้ย คุณดอกหนึ่ง
ใช่ โอ้ย นี่ นี่ ดอกนี้ โอ้
ดอกใหญ่มันเขาเจ้าตัด
ไปปิ้ง เอาไปปิ้ง
นี่เห็นบ่ดอกใหญ่มัน
ไปปิ้ง
บ่แม่นอีพ่อดอก เขาตัดขาแนวนี่
มากับคนเซียนได้ป่ะนี่ โอ้ ตาดีแท้วะ น่ะ สอง สาม นั่นอีกทองนั่น นั่น นั่น โอ้ สีทำไม มีแต่ดอกเสียบไม้ปิ้งนะมัน เสียบไม้ปิ้ง
บ่ ตะกี้เฮาบ่แป้ง ตะกี้ได้แต่พ่อใหญ่
กระดุม กระดุม
เอามาอย่างว่ามันน้อย
เอาบ่โลด โอ้ย มีแต่เสียงคน
หกว่าหันไปทางไหน บ่หกจนเสาหกอะ เห็ดพิษ เห็ดพิษ เห็ดพิษกินบ่ได้
คาราเมล เคลือบคาราเมล
เจอแล้วหนึ่งดอก
ได้ละ
สองดอก สองดอก ดอกสีเขียวเลย
เจอแล้ว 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 อู้ สวยจัง จักดอกล่ะ
นี่สะจ้องเจ้าจับแนวกันกล้องเจ้าสั่น
นี่ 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 อู้ สองดอกน้อยๆ มินิ
นี่อันนึง
โอเค
เอาพ่อใหญ่ตัวนี้ พ่อใหญ่มาตัวไหน
แม่นบ่ล่ะ เอากล้วยไปใส่มา
เอาควายไปใส่พี่ เน่า โอ้ย ลูกโบกอีกแล้ว
มันจะเห็ดอิหยัง
ถ่ายเบิ่งโลด เห็ดพิษ เห็ดอันนี้กินบ่ได้เด้อครับ โอ้ นี่ก็หลายเด้แถวนี้ แต่ว่ามันมีแต่ดอกน้อย มันโดนแสงไหม กล้องมันมัวไหมล่ะ
บ่ บ่มัว ก็ได้หลายอยู่ ได้เห็ดปวก
<laughs> ได้ส่ำนี้
โอเค ฮะ โอเค นี่ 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 ข้างถนน ข้างถนน ดอกใหญ่ๆ อ้วนอ้วนๆ เลย อ้วนๆ เลย
อ่ะ เอาซะ
ติ้ง